สวัสดีครับพบกับพี่อ๋อนะครับ วันนี้เราพามาชมการ
นี่
ทำ เอ็ม วี นะครับ เพลงของน้องเบียร์บ่าว บ่าวเบียร์ท่าพนมนะครับ โดยที่นกนะครับบ่าวนกกกอกเรานะครับเป็นพระเอก เอ็ม วี ใน อ่า เอ็ม วี ครั้งนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีความน่ารักขนาดไหน <laughs> สุดยอดครับ
นี่เป็นไงพระเอก เอ็ม วี เรา
กับเขา แล้วบอกว่าเจ้าฮักหลาย
นู่นนะพระเอก เอ็ม วี เรายกเหล่าขาวเลยอะ
ขอบคุณครับ
ไอ้น้องก็ไปฟ้า แต่อาย อยากให้เจ้า ฮู้ว่า อายยังลืมเจ้าบ่ได้ ในหัวใจยังมีเจ้า
นั่นแน่ เอาฝากผลงานของอ่า บ่าวเบียร์ผ้าพนมด้วยนะครับ มีอ่านี่นี่คนนอนนั่นนะครับนะพระเอก เอ็ม วี เรา สุดยอด อ่ะขอบคุณครับ ครับโอ้
เดี๋ยวเรามาอัปเดตบ้านพี่หนูนาต่อเลยครับ
รับงานสองสวนเลย
สุดยอดจริงๆครับ
โอ้บ่าวนกก็มาไอ้สอนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับโอ้
มาตั้งแต่เช้าเลยพี่
โอ้เหรอมาช่วยเขาประกอบป่ะ
มามาช่วยให้กำลังใจ
โอ้มาให้กำลังใจ
มากินข้าวหน้าครับ
โอ้ตำส้มก็มีด้วยดิ ไหนเจ้าของบ้านไปไหนล่ะ
เจ้าของบ้านไปอาบน้ำ
เอ้า ไม่เจอของบ้านอีกเนี่ย
เดี๋ยวก็มา
เจอแต่คนสวน
โอ้ยเจอแต่คนสวนมาไหนก็เจอแต่คนสวนอยู่เรื่อยเลยดิ
กองหลังเหรอ
เออกองหนุนกองหลังเท่านั้นเลยเนี่ย ไปอาบน้ำกันไหน
ที่บ้านเพื่อนแหละ
อืม
ครับผม นู่นที่เดียวอยู่นู่นมุมนู่นนะ
ไหน
ดูใต้ต้นไม้หนูพุ่นอยู่นะ
โอ้นี่นี่นี่
เดินดูบ้านนะครับเดินดูบ้านกับพี่อ๋อนะ
โอ้ โหหลังเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดเผยไม่ได้ครับ
เปิดเผยไม่ได้นะครับ โอ้ หลังให้เปิดเผยไม่ได้นะครับ
ครับผม ประเมินเอาครับ
ประเมินเอาเนาะ โอ้นี่เขาจะมาต้องประกอบมาประกอบเอาเนาะ
ใช่พี่
นู่นน่ะ นู่นน่ะอยู่กับใครนั่น
นั่นแหละอยู่นู่นแหละ
อยู่กับใครนั่น
บ่าวหอม
อยู่กับบ่าวหอม
ครับผม
โอ้โหนี่ต้องอันนี้ถอดมาประกอบใช่ไหมครับนี่
สามพันพี่
โอ้ยมันพี่ว่าไม่เข้าใจว่าอยู่ตรงไหนเออเข้าใจแล้วตอนนี้
อ่า
อืม พี่เข้ามาถูกแล้วแต่ว่ามันลึกเกินพี่ก็เลยโทรถาม
อ๋อ
มันลึกเกิน
ว่าอยู่ได้ยินเสียงช่างเดี่ยวบอกใครเนาะเข้ามารอจอบอยู่นะครับ
รอจอบอ่ะ
ช่องใหญ่
อ๋อนี่เขาจะแล้วก็ตัดเสาใส่ใช่ไหมเนี่ยจับประดับแล้วก็ตัดเสาใส่อืมนี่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  มาเมื่อวานก็ไปบ้านไม่เจอเจ้าของบ้านมานี่มาก็ไม่เจอเจ้าของบ้านอีก สงสัยเราจะไม่ได้คุยกับเจ้าของบ้านสักทีนี่
คนมาด้วยรถสามคันนะพี่อ๋อดูเอา
เออ หลังใหญ่ขนาด
มานะครับ
วันนั้นเครื่องปั่นไฟมีเครื่องปั่นไฟไม่ใช้
นี้ เชื่อไหม ที่เทคอนกรีตไว้ไม่พอนะครับ
อื มนี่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 แน่นอนแน่นอน
ล้นนะครับ
ปูนที่เทไว้ไม่พอหรือว่ายังไง อ๋อ
ก็ดีเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเราก็เพิ่มอีกนิดนึงไม่เป็นไร ขยายเอาได้อยู่
ก็จะเทปูนเพิ่มอยู่พี่อ๋อ
มันต้องเทเพิ่มอยู่แล้ว
ต้องเทมานี่
อืมเทออกไป
สั่งดินไปแล้วแต่ว่ามันกีดขวางช่างก็เลย เดี๋ยวอีก
อืม
ให้บ้านเสร็จก่อนแล้วจะลงดินเพิ่มนะครับ
โอเค อันนี้มาจากนครสวรรค์แล้วครับนี่ โอ้ สั่งมาจากนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเรา โอ้ขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมนี่
ตอนนี้ขึ้นขึ้นได้
ขึ้นลำบากอะเนาะ
ขออะไรอ่ะ นั่นแหละเจาะทีนึงเจาะรู
โอ้ แล้วแกมาหลอยซื้อที่ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ แกมาหลอยซื้อที่ไว้แต่เมื่อไหร่นี่แกบอกยังนี่
ยังครับ
ซื้อมาซื้อที่เมื่อไหร่ก็ยังไม่บอกด้วย อันนี้เรา เราจะไปใกล้ช่างดีกว่าเนาะ เราจะขึ้นไปดูข้างหน่อยแสดงว่ายังไม่เสร็จง่าย
โวยวาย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 
คุณเมื่อไหร่คุณจะต่อไฟเขาแล้วนี่เขาจะหาไฟใช้อยู่นี่
เบลบองโปนกรุบกรุบกันเนี่ย
โอ้
เขาสั่งงานแล้วนะแต่ยังไม่แต่ยังไม่ไปซื้อนะ
เออ เราขึ้นขึ้นไปบนบ้านไม่ได้เนาะเดี๋ยวรอเสร็จ เดี๋ยวรอเสร็จก่อนเราค่อยขึ้นไป เดี๋ยวเราส่องดูข้างในก่อน เป็นกี่ห้องเนี่ย ดูดูจะสามห้องกันนี่เนาะ สามห้องนอนหรือเปล่า
สามห้องนอนสี่ห้องน้ำ
สี่ห้องน้ำ คุณจะทำอะไรห้องน้ำเยอะแยะขนาดนั้นครับไว้รับแขกปะ
เอาไว้ฉี่
โอ้ที่จะไว้รับแขก
คุณเป็นใครมาจากไหน
อ่าผมเป็นช่องใหญ่ครับ
ช่องใหญ่ จะดึงแดงนะครับ
ครับ เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นเนาะข้างในแต่สวยนะครับในไม้สวยลงแรกสวย สวยมากเลย นี่วิธีการ ที่ช่าง กำลังดาม กำลังใส่เสานะครับกำลังจะใส่เสา
ทะลุไปนู่นหรือเปล่า
อันนี้กี่ห้องนอนนะครับนี่
หนึ่งห้องนอนค่ะ
หนึ่งห้องนอน
ค่ะแล้วนี่ห้องโถง
ห้องโถง
มีห้องมีห้องครัวมีห้องน้ำค่ะ
อ๋ออยู่ในตัวเลย
ใช่ค่ะ
ห้องนอนหนึ่งห้องนอนอ๋อเสร็จสับอยู่ข้างบนเลย ครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับพี่อ๋อ
อุ้ยร้อน อ๋อข้างในจะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว จะเสร็จอยู่ข้างบนเลย ใช้รถหกล้อยาวสามคันเลยนะครับลากมา
พี่อ๋อสักเอาสักหลังไหมฮะ
ก็มี เอาอะไรครับ
เนี่ยบ้านอ่ะ
โอ้มีวาสนาเลยครับ
ช่องใหญ่ขนาดพี่อ๋อแล้ว
ช่องใหญ่แต่ช่องใหญ่แต่ยอดวิวน้อยน้อยครับ
<laughs> ช่องใหญ่แล้วยอดวิวน้อย
เออโอ้โห
ก็คือเมื่อกี้พี่อ๋อไปถามมาว่าหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงแล้วก็ห้องน้ำ
หนึ่งห้องน้ำ อ่าหนึ่งห้องครัวด้วย
อ่ามีห้องครัวด้วยนะ
ใช่ครับ หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว
แล้วก็มีตรงนี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรพี่ข้างหน้าเนี่ย ไอ เป็นศาลาน้อยเนาะหน้าบ้านนะฮะ
อืม โอ้วันนี้วันนี้จะเสร็จไหมครับนี่
ไม่เสร็จจ้ะ
นอนนอนนี้เลยใช่ไหมครับนี่
นอนนี่
นอนนี้เลยนะครับนอนนี้เลย ไม่ต้องกลัวครับวันนี้เราเรามีเชฟระดับเชฟอยู่ครับนุ่น
อ๋อค่ะ
ระดับเชฟไปนะครับเนี่ย
จ้ะ เชฟ
เป็นทั้งเชฟเป็นทั้งพ่อบ้านเป็นทั้งพ่อชาวสวนโอ้ยทำทุกตำแหน่งครับ เป็นทั้งผัวด้วย <laughs> เป็นมีเชฟทำกับข้าวอร่อยครับ
จ้ะ
โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุดยอด อ๋อวันนี้
เหมือนเมื่อกลางวันเขาก็ทำอะไรกินไม่รู้
อ๋อนี่มีมีข้างหลังมีเป็นคลองด้วย
เบาหน้าเบาหน้าสว่านใหม่เขาพังนะ
อืม
เบาหน้า
ห้ามน้อยนะตั้งไว้ ให้ได้สักเดือนสองเดือนสามเดือนสักปีนึงเลยดี
เอาตะปูตอกแม่ว่าเฮ้ย
นี่นะครับอ่ามุมกว้างนะครับมุมกว้างนะครับมุมกว้างสวยงามมากครับแล้วก็มีต้นมงต้นไม้เดี๋ยวพี่เพชรก็คงจะเป็นคนสวนนะครับคงจะจัดสวนอีกแล้วนะครับ สวยนะครับ วันนี้ไม่เสร็จนะครับวันนี้ของยังอยู่บนรถเต็มเลยครับนะยังประกอบไม่เสร็จนะครับ
บ้านรับแขกนะเนี่ย
นะ
แล้วยังมีบ้านอีกหลังนึง
ยังมีอีกหลังนะครับ
จะทำบ้านอยู่นะ
โอ้จะทำบ้านอีกหลังนึงนะครับ
ใช่ ทำบ้านอีกหลังนึงนะ นี่เป็นบ้านรับแขกนะ สวัสดีครับกดไลค์ร้อยร้อยยี่สิบสามไลค์แล้ว
ยอดสุดยอด มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่อ่า เอาไว้สำหรับการจัดแต่งตกแต่งเหมือนบ้านพี่เพชรนะครับ นี่มุมก็โอ้สวยมาก ไม่ได้เจ้าของบ้านไม่เจอไม่เจอเจ้าของบ้านอีกแล้วครับโอ้ยสองหลังเลยเนี่ยเมื่อวานก็ไม่เจอเจอแต่คนสวนอยู่เรื่อยเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนสวนดีกว่า พี่เพชรแกมาซื้อที่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
ไม่อันมาดูงานรับรับจ็อบ
ฮะ
จ็อบทำสวน
ไม่ไม่ที่หนูนาน่ะ
โอ้ นานแล้วเด้
ซื้อไว้นานแล้วด้วย
นาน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 
ซื้อไว้นานแล้วด้วยโอ้
แต่ไม่บอกใคร
อืมแกไม่บอกใคร อ้าว ว่าไงครับ มาอะไรอยู่ตรงนี้นักหนาไปวัดได้แล้วไปอยู่วัดอยู่วาเดี๋ยว
โอ้ยจะให้อาศัยน้ำแน่
<laughs> ยอด เอานกมาทำอะไรเขานี่
อ่ะ
มาทำอะไรเขานี่
ไออยู่บ้านนางเอก
มาอยู่บ้านนางเอกโอ้มาอยู่บ้านสามสลึงกับเขาเนี่ยแกนี่
เพื่อนเป็นพระเอกมิวสิกเด้
ฮะ
เออ
พระเอกมิวสิก
ใช่
เล่นอะไรกันนี่
เล่นมิวสิกวิดีโอ
พระเอกพระเอก
มิวสิกอะไร
เพลงหอยฮัก
ของใครร้อง
ของพี่บ่าวเบียร์ท่าพนม
โอ้เป็นพระเอกด้วย
ใช่
ใครเป็นนางเอก
พี่หนูนา
เอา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 
เอาไม่ถามก็เป็นตะโกง
ใครเป็นตัวโกง
ดี
เด
ดีดี โอ้ โอเคเอาเอาเอาว่ากันไปว่ากันไปเออจะมีเอ่อมิวสิก
ปล่อยปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
วิดีโอ ปล่อยไปแล้วเหรอ
ปล่อยแล้วปล่อยเมื่อเช้าเนี่ย
เอาฝากฝากหน่อยเอาฝากหน่อยฝากหน่อย
เอามาเร็ว
ติดตามช่องดาวนะไอ้กอครับ
ไม่ไอที่นั่นน่ะเพลงแกน่ะ
เอ็มวี
เพลงเอ็มดีครับเพลงฮอย
เอ็มวี
ปล่อยครับ
ฮักครับ
หอยฮักบ่าวเบียร์ท่าพนม
ครับ
รับบทพระเอกโดยพี่นก
ครับโอ้โหนี่พระเอกอ่า
กกอก
เอ็ม วี ครับรัดรัด พระเอก เอ็ม วี
พระเอกเอ็มวี
งงไอ้รัดงง ไอ้รัดงง ไอ้รัดงง
เห็นแวบๆเห็นแวบๆอยู่
เออ
เห็น เข้าไปสองช่องหนูนาอยู่อ่ะมีผู้ชายคนนึงอ่ะนั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็มีนายอยู่แต่ไม่มั่นใจว่าคนนั้น
นี่เดี๋ยวพระเอก เอ็ม วี แล้วเนี่ย
คนนี้เหรอ
นี่แหละโอ้โห
พี่เด้
นี่แหละพระเอก เอ็ม วี เราเอาขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ